ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริดไทร์อินเวอร์เตอร์รุ่นอ่ารุ่นรุ่นรุ่น ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น แปดร้อย วัตต์ นะครับ ดับเบิลยู วี ซี แปดร้อยอ่าน่าจะเป็นรุ่น แปดร้อย วัตต์ ตัวนี้อาการคือ error ไม่ run นะครับ ลูกค้าแกะดูแล้วมันมีรอยไหม้ข้างในตรงฟิวส์นะครับ ก็ สันนิษฐานว่าฟิวส์น่าจะช็อตเอ่อฟิวส์น่าจะขาดเครื่องน่าจะช็อตนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า ก่อนเสียเนี่ยมัน มีฝนตกหนัก เครื่องอาจจะโดนละอองฝน อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันมันเสียหายเพราะโดนละอองน้ำละอองฝนหรือเปล่านะครับ ก็การ error ไม่ run นะตัวนี้ MOSFET น่าจะช็อตฟิวส์ ขาดนะครับ เดี๋ยวแกะตรวจเช็คกันดู ตัวเครื่องมี MOSFET ช็อตนี่นะครับตำแหน่งนี้ถอดตัวที่ช็อตออกไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะฮะที่ดำๆนี่ ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ช็อตขาด เป็นคราบเขม่าดำๆนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วเดี๋ยวมาวัดสัญญาณลองเครื่องกัน ครับเปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยนฟิวส์เสร็จเรียบร้อย อ่าตรง MOSFET จะมี Zener diode ที่มัน ช็อตเสียหายด้วยนะครับ Zener diode ตัวนี้นะฮะ Zener diode MOSFET นะฮะแล้วก็ฟิวส์ อ่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทดสอบ run เบื้องต้นดูนะครับที่ แรงดัน ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์กระแส สาม แอมป์ ถ้าตัวกริดไททำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ อ่า หนึ่งร้อยวัตต์นะครับอ่ะลองดู จ่ายไฟเข้ามาไฟแดงติด อ่ะไฟเขียวรันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องได้ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ อ่าได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดวัตต์นะครับ ครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดวัตต์เนาะ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวประกอบปิดฝาก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเทสที่กำลังสูงๆดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ประกอบปิดฝาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา ทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบที่ราวๆห้าร้อยวัตต์ จะปรับกระแส สิบห้า แอมป์ นะครับ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ จ่ายไฟ ไฟเขียวรันแล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะฮะ ที่กระแส สิบห้า แอมป์ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยวัตต์นะครับ ลองดูจะได้อยู่ ได้ถึง ห้าร้อย วัตต์หรือเปล่า ห้าร้อยสี่ วัตต์ อ่ะ โอเคนะ ได้กำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ราวๆห้าร้อยวัตต์ ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ อ่า สูงสุด ห้าร้อยสิบสี่ วัตต์ ห้าร้อยสิบหก วัตต์ โอเคครับ ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ อ่า ไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์ แปดร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run อ่า สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนต้นเหตุไม่ทราบนะ ลูกค้าเขาบอกว่ามันน่าจะโดนฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ระบบไฟฟ้าก็ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าหรือว่า อ่า มันอาจจะมีฟ้าลงใกล้ๆหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ นะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET นะครับ เป็นฟิวส์ตัวเครื่องกลับมา รันทำงานได้ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใน ในคลิปหน้า สวัสดีครับ